สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับ ไปดูบรรยากาศ นะครับ ของ ไร่มันครับ เมื่อกี้เพิ่นพ่ท่านแนวตัวทางขึ้นเนี่ยไอเดียดีด้วยครับเอาไปใส่ลองเบิ่งครับ นี่ <laughs> เอ้เพิ่นเอาตัวถังขึ้นแล้วครับเห็นว่าไอเดียไอเดียไอเดียดีครับ แต่ว่ามันเมื่อยอันนั้นเนี่ยมันเมื่อยมันเมื่อยดึก นะครับ ไอ้เพิ่นก็สิขยับรถครับ
รุ่นรุ่นภาพผลมามาเลย
ฮะ
ชัดเจนที่สุด อธิบายเรานั่นหนึ่งว่าชัดเจน
บ่เมื่อนี้ก็ไล่สดได้เบิ่งเมื่อนี้ไล่สดได้เบิ่งแล้วแต่ว่ามันเมื่อยอีหลีครับบรรยากาศเนี่ยมันเมื่อยอีหลีเมื่อยแน่นอนเลยเฮ็ดไห้เนี่ย เขา เขาถึงบ่อยากมาเฮ็ดครับ โอ้ยรุ่นผมเลยขายให้ขายนั่นพอเอาไว้ให้ขายทิมเบิดเลย <laughs> นี่ บรรยากาศหน้ามันบอกว่าโอ้มันเมื่อยต้องต้องมาเบิ่งอีหลี <laughs> เมื่อยอีหลีครับหน้ามาเฮ็ดให้ครับ <laughs> เบิ่งหัวมันครับ ไอ้คันนี้ก็ได้ <laughs> นี่ครับเบิ่งหัวมัน เพิ่นสิแล้วแล้วล่ะครับแต่ว่า สุดยอดเท่านั้นนะครับเรื่องความร้อนครับไอ้เนี่ย มันใหญ่เลยครับมันมันอัน มังกรขาว เออ หน้าเพิ่นบอกว่าเบิ่งเบิ่งในภาพบ่ทอมาเฮ็ดงานจริงหรอก นะครับมันมันก็มีหัวเน่าอยู่ พี่น้องเพิ่นเพิ่นหัวทอแข้งเพียเพีย ปาดบ่พี่น้อง มังกรขาว นี่ผมก็จะไปสั้นลำมันคือกันล่ะจ้ะ หัวแล้วตัดออกมื้อเช้านี่ครับ มื้อสิได้ลงกรุงเทพอีกแล้ว
เฮ็ดงาน
ครับผมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ใส่ปุ๋ยยักเทื่อ
ไปมีสองสามเทื่อ
สองงามเทื่อโอ้ยนี่แหละสมพ่อมันงามพี่น้องเบิ่ง นะครับ
แต่บ่ได้ใส่อะไรนะสอบคือบาทเมียเขาเนี่ย
เออ นี่ครับเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่น น่า ราคา พันมันน่ะเขาซื้อกันไร่ละสี่พันเด้อ
เดี๋ยวนี้
เออจะไปขายถึงเลย <laughs> จากนี้ไปมันสิแพงครับเพราะว่ามัน
แม่น
มันแห้งเรามันซุ่มปลูกเรามันตายมันหาพันธุ์มันมาทำกับอันไป ปลูกไว้มันก็บ่ทันแล้วมันบ่มีพันธุ์แล้ว
จุดวาง
นักนักวิเคราะห์คุยกันกับน้องอยู่ขอนแก่นว่างั้นบอกโอ้ไอ้ พันมันอยู่พุ่นอึดว่าซั่น เฮาลงไปดูๆเขาเเห็นอยู่ทางนี้ก็สิแล่นมาพี่แหละ มันราคามันพุ่งขึ้นไปไร่ละ สี่พัน อยู่
ที่ไก่ขายไรละหกพันอยู่ทั้งนวล
เออนำไปเลย <laughs> นี่นะครับ มีหมอหนึ่งอยู่บ้านผมบ่มีไห้มีมันเด้ เราเป็นร้านขายของ เราไปเหมาซื้อลำแหม แล้วก็มาตัดใส่สอบขาย โอ้มันหัวการค้าเว้ย นะครับ นี่นะครับ เป็นมันมังกรสามังกรขาวเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยหลายเทื่ออยู่ดอกถามเขาแก้เพิ่นเมื่อกี้นะครับ มันมันก็มีหัวเน่าอยู่ได้พี่น้อง นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวพาเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ เพิ่นใส่ปุ๋ยอยู่ใส่ปุ๋ยปุ๋ยก็สูตรนะครับปุ๋ยขี้แกบไก่เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยเคมีเพิ่นก็ใส่เพิ่นใส่หลายรอบอยู่พี่น้อง สามรอบได้อยู่ ก็ได้ผลผลิตตามนั่นอยู่ครับ เนาะ อย่าห่อนกันเด้อเครื่องเอ้ย นี่นะครับเบิ่งแต่ละหัวเนี่ยมันอลังการงานสร้างอีหลีเด้อพี่น้อง เพิ่นสิแล้วแล้วล่ะครับ นี่ครับ แต่ละอันบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง มังกรขาวครับตะเลียนอยู่มังกรขาวครับห้วยบง นะครับ แต่ของเขามันจะเป็นห้วยบงเก้าศูนย์นะครับ นี่นะครับ น่ายังนั่นอยู่เนาะอัน ถ้าถามว่าอันนี้เฮาเฮ็ดอัน ให้มันนี่คุ้มกว่าเฮ็ดสวนยางเด้เนาะ
พุ่มกว้าง
เออถ้ามันราคานี่ลองเบิ่งตัว เออ นี่ครับมันมีสวนยางอยู่ข้างๆบางเทื่อมัน มันก็มันก็สบายคนละแบบอะเนาะ แต่ว่ามัน มันก็บ่เป็นไปตามเป้าเด้บางทีพืชสินค้าเกษตรเนาะ เฮาว่าสิได้หลายมันก็บ่ได้เด้ <laughs>
โอ้ยยางก็ตัวจะได้กรีดเนาะ
เออ อันนี้ยักปีแล้วพุ่นน่ะ
รถสี่ปีเลยที
เขาไถทิ่มหลายแล้วนะเพราะเขาโลเขาบ่เอาอีกเลย นะครับ อันนี้อ้าว นี่เพิ่นก็กู้ โอ้เมื่อยอยู่เลย พี่น้องเลย นี่ครับตัวจริงผู้ใช้จริง เอฟ เอ็ม เวิร์ครับ ที่ถามมาว่าเป็นยังดอกอันผมเห็นรถตัดอ้อย เอฟ เอ็ม เวิร์ตัว ตัวคือติดตัวที่ตัดเป็นลำเห็นไหม
เออ
ก็เลยว่ามันดีมันเป็นยังไงบ่นอ มันสำคัญมันอะไรไอ้มันผมว่าถ้ามันดูแลดีมันก็บ่มีปัญหาดอก
มันดูแลดีอะ
อืม
ว่าจะโทษมาเลย
เฮาบัดไปติดคูโบต้านะว่าเป็นหยังดอกนะครับนี่ เอฟ เอ็ม เวิร์ครับ พี เค Tractor วังสะพุง จากวัดเลย เห็นนั่นเห็นรถตัดอ้อยตัวนั่นของตัวเป็นล่ำแล้วก็ดูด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 ขึ้นอ้อ เขาทาอยู่ตัวนี้ว่าสำหรับไร่ย่อยเฮาตัดอ้อยเฮาบ่ต้องไปนั่นหลาย ก็เลยถามไอ้เพิ่นว่าเป็นจังไดเท่านั้นน่ะเอฟ ราคามันถือกว่าเขาอยู่แล้วล่ะเนาะ รถเกี่ยวเขาก็เทียบกันเนี่ยมันถือกว่าเขาเด้
โอ้ยถือก็ หลายเครื่องก็เครื่อง
เออ แต่ว่าเฮาค่อยๆใส่ไปเพราะว่ามันสิเข้ามาหลายแล้วเพราะว่าแต่ว่าอย่าอย่าไปตีว่ามันเป็นของจีนแต่ว่าของจีนดีก็มี แล้วอย่าบอกจังซั่นจังซี่แต่ผมผมไปซื้อเครื่องอัดของโซนี่กับเม็ดเปิดมากับ made in China <laughs> มันรับจ้างผลิตครับ เขาก็เฮ็ดสินค้าดีได้คือกันแหละ
อืม
นะครับแต่ว่าลองเปิดใจผมกับพยายามที่เปิดใจได้เพราะว่ามีโลตัสอ้อยของของของเอฟเอ็มเนะครับ
เปิดใจ
ถึกใจ
มากจริงๆ
ถึกใจ นะครับเพราะว่า มันล้านหามั้งคันนั้นมัน ว้าว
แต่แต่เกียรสิบแรงก็ว่าถึงหลัง
ครับครับนี่ครับผู้ผู้ผู้เพิ่นใส่เอฟเอ็ม
รถไถ
มาเด้อสปอนเซอร์เอฟเอ็มเด้อเสียเงินมาแจกพี่น้องเขาเจ้า <laughs> มันกำลังเห็นตลาดครับผมเห็นอยู่เห็นอยู่
แถวบ้านเฮานี่มีคันนี้เดียวก็มี
อ่า ใส่ไม่จากปีแล้วครับ
นี่แหละปีที่สอง
อืม
เออสอง
นี่แหละครับ
ขวบ
ตัวจริงเพิ่นใส่เอฟ
ตัวล่า ตัวล่าขวบสอง
เอฟเอ็มพี่น้องไทยบ้านแสงสว่างนะครับ เอาเนี่ยผมจะไปสั้นมันอยู่ให้เฮาละบัดนี้ นะเพิ่นสิเบิด
อะไร เออ เรามีกี่คน
แล้วมีสี่คน
เออเรามีสี่คนแล้วแหละแต่สู้ตะพงไม่ได้สามคนใช่ไหม สามคน สี่คนสู้สามคนไม่ได้
นี่ครับเป็นบรรยากาศในไฮมันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องไทบ้านผมนี่แหละ
สามคนโยนหัวมันหอดรถเหรอ
<laughs>
ขาอ่อนเหรอวะ
นอกนั้นก็ได้หลายกว่าหมู่
ท่านนี่เป็นได้สองเที่ยว ต้นมันจะมาสามเที่ยว
นี่ครับเพิ่นเอาลูกกงมาเฮ็ดเออเขาทาอยู่ เพิ่นสิมีก่อนใส่ดอก แกมันได้หลายซ้ำเด้นี่
หนาว
ได้ได้ได้เท่าจักตันครับคันนี่สี่ตันได้บ่
อันนี้ฝนสี่ตันกว่า
อ่านี่ครับ มาได้ไปซื้อรถหกล้อยังวะ
ไปหาตันที่นึงแล้วเหรอวะ
เอ้ยคักขนาดแกอ้อยพันอ้อยกับเขาทาได้นี่ นี่ครับ ไอ้เพราะว่ารถอันไถเพิ่นมาจังซี่มันก็ นั่นอยู่